สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับผมก็ได้เวลากรีดยางแล้วนะครับช่วงเย็นๆมามาดู นี่นะครับผม ยางอันนี้นะครับผม
เนาะ
ผมกรีดไป
มันดูเราช่วยกันเลย
กรีดไปสี่มีดนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็ต้องพลิกแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่คือมีดที่สี่นะครับผม
เออจะเลิกเบื่อวัวจะมั้ง
นี่มาดูมา ให้คนด้วยดิเฮ้ย นี่ครับหลักๆมันก็
บ้านดูเราได้บ้านเราเนี่ยเราบนเลย
หลักๆก็เต็มแล้วนะครับผม แต่ว่าเราจะปั้นให้มันเป็นลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับผม
ลูกเท่าไหร่ครับ
เอาให้ลูกมันได้สักหนึ่งโล
พอลูกบอลใช่ไหม
ให้มันได้สักโลนึง นี่ครับเดี๋ยวเรากรีดเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เป็นลูกไหม
บอกอาที่มองใจละ
หยิบลูกลง
จะอาที่มองใจละ
ตาเป้า เราเราไอ้เหี้ย
ดูหมอดูจำใจ
ฮะ
ดูจำใจ
ดู
ดูลูกโม่เนี่ย ดูมองกับคุณ
นี่ฮะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะปั้นให้มันเป็นลูกไหม นี่ไหม
ดูไปดิ ลูก
พรุ่งนี้ถ้าเราไม่แกะออกนะครับคืนนี้ล้นแน่นอนครับ ยางพารานี่มีกลิ่นนะครับผม นี่นะต้องใช้ถุงมือช่วยนะฮะ ล้นแน่ๆพวกนี้ นะ แต่ลูกไหนที่ล้นก็ต้องแกะออกนะครับผม นี่นะครับ เราจะปั้นให้มันเป็นลูกนะครับต้องทำให้มันมีช่องว่าง นี่นะครับ ถ้ามีช่องว่างตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ยางมันก็จะเอ่อขึ้นมาได้นะครับผม ส่วนผมนี่ผมจะกรีดประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับผม อันนี้ยางเม็ดล้วนๆเลยนะครับผม ได้เป็นลูกๆแล้วเห็นไหม มีตรงไหนที่จะต้องแกะนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ่ายถ่ายให้เขาดูเนี่ย เนี่ยพวกนี้ยังเม็ดหมดเลย เห็นไหมฮะ นี่เป็นลูกสวยๆ มาเดี๋ยวดูอันนี้บ้าง คืนหนึ่งคืนหนึ่งได้เยอะเลยนะครับนี่ยางเม็ดนะครับผม ถ้าเกิดให้ปุ๋ยเหมือนคนอื่นนี่ผมว่าน่าจะน่าจะได้เยอะ แต่เอาประมาณนี้แหละเรามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยว หาไม้ เออ ฮะ
ยุงกัด มองยุงกัด
โอเค ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพวกนี้เป็นยางเม็ดทั้งนั้นเลยนะครับผม แต่ว่าก็มีแปลงใหม่ที่ผมเพิ่งเริ่มปลูกนะปลูกเป็นยางกิ่งนะ โอเคครับ กดไลค์กดแชร์พี่แม็กวินเทจด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม